สวัสดีครับวันนี้ เอาวัวมาปล่อยลง ทุ่งหญ้าเล็กๆนะครับเอาลงทุ่งหญ้าเล็กๆมาให้วัว ได้กินหญ้าเล็กน้อยๆ อ้าวพอดีพอดี วัวเขาก็เลยสนุกสนานกัน นะครับวัวก็เลยสนุกสนานกัน ได้ เอาคุณสันทัศน์เขาไล่วัวกลับแล้ว เขาไล่วัวกลับแล้ว ดูที่ว่าวัวมันจะดื้อไหม มันเห็นผมแล้วมันจะวิ่งมาไหมนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าวีนามาแล้วเจ้า มีนามาแล้วมาลูก มาลูกมาลูกเดี๋ยวไปบ้านไปค่อยกิน นะครับมีนาเห็นผมปุ๊บมันจะวิ่งมาเลยนะครับโดยธรรมชาติเก๋าจะมาไหมล่ะเก๋าอ่ะ เก๋าไม่มา เก๋าไม่มา เก๋าไม่มาเก๋าชักเปลี่ยนเก๋าชักเปลี่ยนไปละเก๋าชักเปลี่ยนไปไม่ใช่ไม่เข้าตรงนี้ลูกไม่เข้าตรงนี้เอาเอาโอ้ย โอ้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  ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย อ้าวอ้าวมีนา มีนาลูกเก๋าเก๋า เก๋าไม่สนใจเก๋าไม่สนใจพ่อเลย <laughs> เก๋าไม่สนใจเลยเก๋า เฉยเลย เก๋าเฉยเลย เอ๊ะวันนี้จะมีคนวิ่งไป ไอ้ต้นมะม่วงไหมไม่วิ่งนะ อ้าวอ้าวใครล้มอ่ะ วัวนี่โดยธรรมชาติเขาจะจำเส้นทางเขาได้ว่าตรงไหนมันมีให้เขากินเขาก็จะไปแต่วันนี้รู้สึกว่า เห็นทัศน์บอกว่า มะม่วงต้นนั้นมันไม่มีแล้วมันร่วงหมดแล้ว มันก็เลยไม่ไป โอ้มันสุดยอดมันสุดยอด มันสุดยอด เอ๊ะว่าเราไม่มีลูกให้กินหรือปีเนี้ย ว่ามันไม่มีลูกเลยเหรอ เขาจะรีบ วิ่งไปกินเฟืองนะครับ เขากินหญ้า น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ นะครับน่าจะเพียงพอแล้ว เอาก็ไปนี่ก็ไปนี่เห็นทัดวิ่งไปดักหน้าอยู่ วิ่งไปดักหน้าอยู่ วิ่งไปดักหน้าอยู่ มันก็จะได้ ไม่มีให้กิน แต่ วันนี้เจ้าเก๋าไม่มาหาผมเลยนะ เมื่อเช้าเอาข้าวเอากล้วยไปให้กิน2 ลูก เขาตอนเย็นนี่เขาเห็นเราแล้วเขาเฉยเขาเมยเลย ส่วนเจ้ามีนา เขายังมาอยู่ เมื่อกี้ใครล้มล่ะ นะ อ๋อ ลูก อ๋อ <laughs> น้ำแห้งไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้โห นี่ถ้าไม่ได้กินวันนี้เสียใจแย่เลยเนี่ย เมื่อเช้าก็ได้กินแล้วนี่ลูก ฮะมีนาเก๋าเอ้ย เก๋าไม่สนใจเลยใช่ไหม เดี๋ยวพ่อจะไปหาให้เดี๋ยวพ่อจะไปหาให้ เอาลูกเหรอ ลูกเดียวนะ เอาลูกเดียวนะลูกลูกเดียวนะหน่วยเดียวนะ ใช่ไหมลูก ฮะ หน่วยเดียวไปกินน้ำก่อนไปลูกไปกินน้ำก่อนไปเดี๋ยวค่อยกลับมา โดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติ วัวพันธุ์เนี่ย มันจะ หากินไม่ค่อยเก่งแต่ว่า มันอ้อนเก่งแต่พอถึงเวลาช่วงหนึ่งพอมันโตเนี่ย แต่เจ้าบราหมันเนี่ยไม่ค่อยดุเท่าไหร่โดยปกติเจ้าชาโลเล่จะดุกว่าเจ้าบราหมัน นะครับชาโลเล่เนี่ยจะดุกว่าหงุดหงิดกว่า นะครับ แต่ว่า ตามปกติวัวเนื้อเนี่ย วัวเนื้อถ้าเป็นพันธุ์ ถ้าเป็นพันธุ์ต่างประเทศนะ ที่เขาเลี้ยงเนี่ย วัวเนื้อที่ดีที่สุดของพันธุ์ต่างประเทศก็คือ วัวบราหมัน ไม่ใช่ขอโทษเป็นวัว ชาโลเล่ ที่ชาโลเล่เท่านั้นแหละที่ ฟาร์มไอ้ที่สหกรณ์ โคเนื้อโคนยางคำที่เขา เลี้ยงเนี่ย เขาจะ เขาเอาไปเชื่อเอาไป ชำแหละเป็นเนื้อส่งขายเนี่ย จะใช้เฉพาะ ชาโลเล่ เท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่เอา นะครับ แต่ถ้าเป็นวัวเนื้อในคนไทยที่นิยมรับประทานนี่ก็คือ วัวเนื้อของพันธุ์วัวลาด วัวลาดก็คือวัวพื้นเมือง ของไทยนี่แหละ หรือคนไทยเรียกว่าวัวกี้นี่แหละ จะเป็น พันธุ์วัวเนื้อที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับของประเทศไทย เราก็ คนไทยจะนิยมรับประทานนะครับนิยมรับประทาน แต่ว่า ไอ้วัว ที่ บราหมันเนี่ย ก็เป็น เนื้อที่มีเป็นอีกเกรดหนึ่งแต่ก็นิยมรับประทาน แล้วก็วัวก็เนื้อเยอะโครงสร้างของบราหมันเนี่ยจะเป็นวัวที่ตัวใหญ่ นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย บราหมันเนี่ย น้ำหนัก กาชาโลเล่เนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยน้ำหนักจะถ้าเลี้ยงดีๆขุนดีๆเนี่ย น้ำหนักจะพอๆกัน ตัวผู้ของ ชาโลเล่เนี่ย น้ำหนักก็จะประมาณตัวหนึ่งอ่ะก็ประมาณ1,000 กว่าโล แต่ถ้าเป็นตัวเมียชาโลเล่เนี่ย น้ำหนักก็สูงสุดก็ประมาณ700 ถึง 800 กิโล นะครับ หิน บราหมันเนี่ย ก็น้ำหนักก็ประมาณ ตัวผู้ก็ประมาณ900กว่าโล ตัวเมียก็ประมาณ500 ถึง 600 กิโลนะครับ แต่ถ้าวัวกี้วัวไทยเนี่ย ก็ตัวผู้นี่ก็จะประมาณ500โล ตัวเมียก็ประมาณ400 500โลแต่ตัวผู้จะน้ำหนักมากกว่า แต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเราเลี้ยงไว้เป็นวัวงานถ้าวัวตัวผู้เนี่ย จะเลี้ยงไว้เป็นวัวงาน ไปเทียมแล้วไถนา ไปเทียมแล้วไถนาหรือไปใช้ ลากเกวียนจูงลากจูงเกวียน ไปมาค้าขายจะใช้วัวตัวผู้ วัวตัวเมียเขาก็ ไม่ นะแรงมันจะสู้วัวตัวผู้ไม่ได้ นะครับวัวตัวผู้ไม่ได้ ก็เป็นอย่างนี้ เมื่อสมัยก่อนวัวตัวผู้ถ้าเป็นวัวตัวผู้ออกมาเนี่ย เจ้าของจะชอบ เพราะจะเอาไว้ใช้งานเอาไปไถนาเอาไป ลากเกวียน แต่ถ้าวัวตัวเมียเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแต่รุ่นยุคถัดมาเนี่ย ถ้าวัวตัวผู้เขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่วัวตัวเมียเนี่ยเขาชอบเพราะวัวตัวเมียเนี่ยจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แต่วัวตัวผู้เนี่ย ก็เก็บไว้ ส่งขายอย่างเดียวนะครับส่งขายอย่างเดียว นี่ไอเจ้าท้องผมนี่ คนเลี้ยงเขาบอกว่า เขาจะขายแล้ว เขาจะขายแล้วเงินในธนาคารหมดแล้วจะเอาไปขายแล้ว <laughs> จะเอาไปขายแล้วก็ถามว่าเท่าไหร่ล่ะไอ้เจ้าทองนี่มันน่าจะได้สักอย่างไม่ได้ก็น่าสัก 25,000 ถ้าอย่างนั่นๆก็สัก 30,000 ผมบอกไว้สักปีก็น่าจะได้สัก 35,000 นะครับก็น่าจะได้ แต่ว่า เป็นธรรมดาของวัวตัวผู้ก็ต้องถูกขายออกไปเพราะว่าวัวตัวผู้เนี่ยจะเลี้ยงยากมากมันดื้อเวลามันดื้อนี่เอาไม่อยู่จริงๆถึงเวลา มันถ้าเราจะไปกักมันมันไม่ยอมมันชนเอาง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง ระบายขายออกไป คนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะซื้อไปสองกรณี หนึ่งคือซื้อไปแล้วส่งโรงฆ่าสัตว์ สองซื้อไปแล้วเอาไปทำ พ่อพันธุ์ตัวไหนที่จะไปทำพ่อพันธุ์เขาต้องดูลักษณะ ขาตรงไหม ขาตรงไหม รูปร่างขามีน้ำหนักดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องดูขาใหญ่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเขาดูว่ามีลักษณะดีเขาก็จะซื้อเอาไว้ทำ พ่อพันธุ์ นะครับ เหมือนคุณสันทัศน์เขาซื้อมาเนี่ยเขาซื้อไอ้ พ่อ บรามันมาตัวเนี่ยซื้อมา 35,000 เมื่ออายุ2 ปีกว่าๆละมั้ง ก็ บางทีในเนี้ย ในฝูงไอ้ลูกตัวเล็กเนี่ยก็เป็นลูกของไอ้ตัวนั้นแหละนะครับ แต่ว่าการซื้อพันธุ์วัวเนี่ยซื้อวัวพันธุ์เนี่ยวัวตัวผู้เนี่ย ซื้อมาก็ได้ สักไม่เกิน4 ปีถ้าเกินนั้น ก็จะต้องขายไปแล้วเพราะอะไรเพราะลูกที่เขา ผลิตออกมาน่ะมันโตพร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้แล้วถ้าจะไปผสมพันธุ์สายเลือดเดียวกัน เขาก็ว่ามันไม่ดีมันไม่ดีจริงๆนะครับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับสมาชิก FC ทุกท่าน ขอสวัสดีก่อนนะครับ ก่อนจากการขอฝากช่อง ค้ำคูณ194 Thawin และชวลา แม่กระต้อย ขอฝากทั้งสองช่องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเผื่อเวลาผมลงคลิปไปจะได้แจ้งเตือนว่ามาแล้วนะมาแล้วนะสวัสดีครับ